โอเค อันนี้ตัดเสร็จแล้วค่ะ อันนี้นิดนึงนะคะ หนึ่งสองสาม เสร็จแล้วค่ะ เก่งมาก จื๊บ โอ้โห เนี่ยเลย ยังใหญ่อยู่เหมือนกันนะ เห็นไหมตรงนี้ที่บอกว่าถ้าปล่อยไว้นานๆมันจะทะลุตรงนี้ค่ะ ดูความใหญ่ของเขา ตึ้ง เท่านิ้วชี้น่ะ ทนมานานแล้วหายแล้ว รู้สึกโล่งขึ้นไหมคะ
รู้สึกโล่งขึ้นค่ะตอนหนึ่ง
ดีใจมากๆเลยค่ะที่น้องโล่งขึ้น ชื่อ ชื่อ มีเย็นๆนิดนึงนะคะ โดนพี่เต้ยไหมคะ อ่าเดี๋ยวเป็นให้ค่ะ พี่หญิงทำแผลให้นะคะ รู้อะไรไม่สู้รู้งี้ รู้งี้ตัดนานแล้วใช่ไหมคะ
ว่าจะมาทำก็ยังไม่ว่างสักทีเลยค่ะ
อืม แสดงว่าเรามีความอดทนเยอะอยู่ เราเป็นคนเก่งอยู่ แน่นไปไหมคะ
แน่นอยู่ค่ะ
แน่นเยอะไหมคะ
เอ่ออยู่ได้อยู่ค่ะน่าจะพอได้
อ่าแน่นไปพี่หญิงคลายให้ โอเคใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันแน่นไป กลับบ้านไปแล้วมันแน่นนะคะ คลายออกได้นะคะ ขอบีบแรง เจ็บไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เจ็บ ดีใจที่น้องไม่เจ็บค่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วอยากได้กลับบ้านไหมคะ
ตัวไหนคะ
เล็บค่ะ